นิทานเรื่อง สามีข้าเป็นสุนัขง่อย ณ อาณาจักรแห่งหนึ่งอันไกลโพ้น มีกษัตริย์องค์หนึ่ง มีลูกสาว3คน คนที่หนึ่งและคนที่สอง มีนิสัยคล้ายกัน คือเป็นคนเย่อหยิ่งและจองหอง ในขณะที่น้องคนสุดท้องนั้น อ่อนหวานและเป็นมิตร มีแต่คนรักเธอ เพราะเธอมีความยุติธรรมและรักความซื่อสัตย์ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสามพี่น้องกำลังนั่งคุยกันอยู่ในห้องนอน พวกนางก็ได้พูดถึงเรื่องในอนาคตว่า เมื่อนางโตขึ้น นางจะมีสามีแบบไหนดี พี่คนโตพูดว่า สามีของนางนั้นจะต้องมีผมสีทอง และหนวดเคราสีทอง ส่วนพี่คนที่สองก็บอกว่า สามีของนางนั้นจะต้องมีผมสีเงิน และเคราสีเงิน และเมื่อพี่สาวทั้งสองพูดจบ ก็หันมาหาน้องสาวคนเล็ก ที่เธอเอาแต่นั่งเงียบ ไม่พูดไม่จา แล้วถามน้องว่า เจ้าล่ะ ไม่คิดจะมีสามีเลยหรือ ไม่ ข้ายังไม่คิดเรื่องนี้ แต่ถ้าโชคชะตากำหนดมาให้ข้า ข้าก็จะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงหมาง่อยตัวหนึ่งก็ตาม พี่สาวทั้งสองได้ยินดังนั้นก็พากันหัวเราะชอบใจ และบอกกับน้องสาวว่า เมื่อวันนั้นมาถึง เจ้าก็อย่าเปลี่ยนใจก็แล้วกัน เธอไม่พูดอะไร ได้แต่ยิ้มกับพี่สาวทั้งสอง วันเวลาผ่านไปหลายปี เจ้าหญิงสามพี่น้องก็เติบโตเป็นสาว พร้อมมีคู่ครอง เจ้าหญิงผู้พี่ทั้งสองก็งดงามไม่แพ้กัน ส่วนเจ้าหญิงคนเล็ก ก็สวยหวานน่ารักนุ่มนวลเป็นกุลสตรี อยู่มาวันหนึ่ง พี่สาวคนโตก็พบกับชายหนุ่ม ผมสีทองและเคราสีทองตามที่นางต้องการ ส่วนพี่สาวคนที่สองก็ได้พบกับชายหนุ่ม ที่มีผมสีเงิน เคราสีเงิน ตามที่นางต้องการเช่นกัน และพี่สาวทั้งสองต้องการแต่งงานพร้อมกันกับน้องคนสุดท้อง จึงได้บอกให้น้องคนเล็กไปหาเจ้าบ่าวมาให้ได้ภายในวันพรุ่งนี้ เจ้าหญิงคนน้องไม่รู้จะไปตามหาเจ้าบ่าวได้ที่ไหน เธอจึงยกมือขึ้นประสาน แล้วขอพรจากพระเจ้าว่า ขอให้เธอได้พบเจ้าบ่าว และไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เธอก็ยอมรับได้ทั้งนั้น แล้วเธอก็เดินตรงไปข้างหน้า ในช่วงเย็นของวันนั้น เธอก็ได้พบกับหมาพิการตัวหนึ่ง มานอนอยู่ข้างถนน เจ้าหญิงจึงคิดว่า นี่คงเป็นโชคชะตาที่นำพาเธอมาพบกับหมาง่อยตัวนี้ จึงได้พาหมาง่อยตัวนั้นกลับไปที่พระราชวังด้วย และบอกกับพี่สาวทั้งสองว่า หมาง่อยตัวนี้คือเจ้าบ่าวของเธอ และเธอก็พร้อมจะแต่งงานกับมัน พร้อมกับพี่สาวทั้งสอง ซึ่งพี่สาวก็หัวเราะเยาะน้องสาว ทั้งยังบอกว่าน้องสาวเป็นคนรักษาคำพูดจริงๆ แล้วงานแต่งงาน3คนพี่น้องก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เป็นเวลา7วัน7คืน พี่สาวทั้งสองก็ร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน กับเจ้าบ่าวผมสีเงิน และเจ้าบ่าวผมสีทองของพวกเธอ ส่วนน้องคนเล็กก็เอาแต่นั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจ เจ้าหมาง่อยเห็นเธอร้องไห้ มันก็เดินขากระเพลกเข้าไปหมอบลงข้างๆเพื่อปลอบใจ เจ้าหญิงก็ลูบหัวมันเบาๆด้วยความเอ็นดู เธอไม่ได้รังเกียจมันเลยแม้แต่น้อย แค่น้อยใจในโชคชะตา ที่ทำไมต้องกลั่นแกล้งเธอถึงเพียงนี้ หลังจากงานแต่งเสร็จสิ้นลง พี่สาวทั้งสองคนต่างก็มีเจ้าบ่าวขับรถให้ เพื่อไปยังปราสาทราชวัง แต่น้องคนสุดท้องที่มีเจ้าบ่าวเป็นหมาง่อย เธอต้องเดินเท้าไป โดยมีหมาง่อยเดินอยู่ข้างๆอย่างน่าสงสาร ทั้งสองเดินไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมาย จนไปถึงป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ตอนนั้น เธอไม่รู้สึกกลัวเลย เอาแต่ร้องไห้ตลอดทาง เจ้าหมาง่อยจึงได้เดินนำหน้า และพาเธอเดินไปจนถึงกลางป่าลึก และจู่ๆก็ได้พบกับปราสาทขนาดใหญ่ ทั้งสวยงามและโออา มีอุทยานดอกไม้ลายล้อมเต็มไปหมด ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ ทันใดนั้นก็ได้มีคนรับใช้ วิ่งตรงเข้ามาต้อนรับ ประหนึ่งว่าทั้งสองนั้นเป็นราชาและราชินีของที่นี่ และได้เชิญทั้งสองเข้าไปภายในปราสาท ที่ภายในนั้นตกแต่งอย่างหรูหรา มีเพชรนิลจินดามากมายตั้งอยู่ทุกมุมห้อง เรียกได้ว่านี่คือกรุสมบัติอย่างแท้จริง คนรับใช้ที่นั่นเรียกทั้งสองว่านาย ซึ่งก็น่าแปลก เพราะพวกเขาเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก และไม่เคยรู้จักพวกนางรับใช้มาก่อน จากนั้นเหล่านางรับใช้ก็ได้นำอาหารและเครื่องดื่มมาให้กับเจ้านายทั้งสองได้รับประทาน ทั้งสองก็ทำตามแต่โดยดี หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย เจ้าหญิงและหมาง่อยก็ออกมายืนที่ระเบียงของห้องนอน มองลงไปยังเบื้องล่างที่เป็นสวนดอกไม้หลากสีสัน ส่งกลิ่นหอมฟุ้งราวกับสวรรค์ เจ้าหญิงดูมีความสุขมากที่ได้มายืนอยู่ที่นี่ หมาง่อยชำเลืองตามามองเธอ มันก็รู้สึกมีความสุขตามไปด้วย แต่ในขณะที่เจ้าหญิงกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น ก็มีเสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้นว่า นี่คือบ้านของเรา และเจ้าหญิงก็คือราชินีของข้า เจ้าหญิงได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างขบขัน เธอลืมไปว่าเธอกำลังอยู่กับหมาง่อยตัวหนึ่งที่มันพูดไม่ได้ แต่เมื่อตั้งสติได้เธอก็ประหลาดใจ เสียงใครกันนะ เธอหันไปมองดูรอบๆ ก็ไม่พบใคร สุดท้ายก็มองลงไปที่หมาง่อยที่นั่งอยู่ข้างๆเธอ หรือว่าหมาง่อยตัวนี้มันพูดได้ นี่เจ้าพูดได้เหรอ เจ้าหมาง่อย ใช่ ข้าเอง หมาง่อยตอบ เจ้าหญิงตะลึงไปชั่วครู่ เกิดมาไม่เคยเห็นสัตว์พูดได้ พอตั้งสติได้ก็ดีใจ นี่เธอคงไม่ต้องเหงาแล้วสินะ มีหมาคุยเป็นเพื่อน หมาจึงพูดต่ออีกว่า แต่ข้าต้องการให้เจ้าหญิงสัญญากับข้าอะไรอย่างหนึ่ง อะไรเหรอ เจ้าว่ามาได้เลย เจ้าหญิงต้องสัญญาว่าจะไม่แอบมองข้าขณะที่ข้ากำลังหลับ หากเจ้าหญิงทำตามสัญญานี้ เจ้าหญิงจะได้ทุกอย่างตามที่เจ้าหญิงต้องการ ได้สิ ข้าสัญญา ในขณะที่ทั้งสองพักอยู่ที่ปราสาทแห่งนั้น เจ้าหญิงก็รู้สึกตื่นเต้นและหลงไหลในความงามอย่างมาก เธอใช้เวลาเดินทางรอบๆปราสาทนั้นทั้งวัน แต่เมื่อถึงเวลากลางคืน ก็มีเรื่องที่น่าประหลาดใจ เธอเห็นหมาง่อยกลายร่างเป็นชายหนุ่ม แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจหรือโวยวาย เธอจำคำสัญญาที่ให้ไว้กับหมาง่อยได้ วันเวลาผ่านไปเจ้าหญิงยิ่งรู้สึกสนุกสนาน และรู้สึกมีความสุขในบ้านหลังใหม่ของเธอ ส่วนหมาง่อย มันจะหายไปในป่าในช่วงกลางวัน และจะกลับมาในช่วงเวลาเย็น เป็นแบบนี้ทุกวัน และในเวลาที่มันกลับมา ก็จะกลายร่างเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็เห็นหน้าไม่ชัดนัก เพราะความมืดทำให้เจ้าหญิงรู้สึกสับสน จะเรียกเขายังไงดี เธอเริ่มมีความรู้สึกห่วงใยเจ้าหมาง่อยตัวนี้ และรู้สึกว่าเธอรักเจ้าหมาง่อยเข้าให้แล้ว แต่เธอไม่กล้าแสดงออกว่าเธอเห็นเขากลายร่างเป็นคน มาถึงตอนนี้เจ้าหญิงก็คิดถึงพี่สาวทั้งสอง และอยากกลับไปเยี่ยมพี่สาว จึงได้บอกกับหมาง่อย ว่าเธออยากกลับไปเยี่ยมพี่สาวทั้งสองคน หมาง่อยก็พาเธอกลับไปเยี่ยมพี่สาวตามที่เธอต้องการ เมื่อไปถึงก็ได้พบกับพี่สาวทั้งสอง แล้วก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ในเรื่องในอดีต และเรื่องปัจจุบัน โดยเฉพาะเรื่องการแต่งงานที่ผ่านมา ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้าง มีความสุขกันดีไหม ซึ่งพี่สาวคนโตก็บอกว่า เธอนั้นได้สามีผมทองเคราสีทองตามที่เธอต้องการ แต่เธอไม่มีความสุขเลย ตั้งแต่แต่งงานมา เช่นเดียวกับพี่สาวคนที่สอง ที่ได้สามีผมสีเงิน เคราสีเงิน เธอก็ไม่มีความสุขเลย เขาไม่ได้รักเธอจริงใจ แต่เมื่อถึงคิวน้องสาวคนสุดท้อง เธอก็บอกว่า ข้ามีสุนัขเป็นสามี แต่เขารักข้าด้วยใจ และข้าก็รักเขา เรามีความสุขกันมาก และน้องสาวก็ได้บอกเล่าถึงความเป็นอยู่ว่าสุขสบายแค่ไหน ทำให้พี่สาวทั้งสองรู้สึกอิจฉาน้องสาวคนเล็ก ที่แม้เธอจะมีสามีเป็นหมาง่อยตัวหนึ่ง แต่เธอก็มีความสุขอย่างเหลือเชื่อ และได้บอกความลับของสามีให้พี่สาวได้ฟังว่า สามีของเธอนั้นจะกลายร่างเป็นคนในเวลากลางคืน แต่เธอก็ไม่เห็นหน้าชัดนัก พี่สาวทั้งสองจึงแนะนำน้องสาวว่า ให้เธอแอบจุดตะเกียงเพื่อมองดูหน้าเขาให้ชัดๆ จะได้รู้ว่าเขามีหน้าตาเป็นอย่างไร ในคืนนั้นเจ้าหญิงจึงได้ทำตามคำแนะนำของพี่สาว และเธอก็มั่นใจว่า ไม่ว่าหน้าตาจริงของเขาจะเป็นอย่างไร เธอก็ยังคงรักเขาเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอลืมไปว่า เธอได้ให้สัญญากับเขาไว้ว่า เธอจะไม่แอบดูเขาในขณะที่เขากำลังหลับ เจ้าหญิงแอบจุดตะเกียงเล็กๆ และนำไปส่องดูชายหนุ่มที่นอนหลับอยู่ ว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไร แล้วเธอก็พบว่า เขาเป็นชายหนุ่มรูปงามมาก เธอเพ่งมองเขาอยู่อย่างไม่ละสายตา และรู้สึกรักผู้ชายคนนี้ และห่วงใยเขาอย่างมาก แต่เมื่อเขาขยับตัว เธอก็รีบดับตะเกียงทันที ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าหมาง่อยที่เธอเห็นทุกวันคือชายหนุ่มรูปงามราวกับเทพบุตร คืนที่สองมาถึง เธอก็แอบจุดตะเกียง เพื่อจะมองใบหน้าอันหล่อเหลาเขาอีก แต่เขาดูหล่อขึ้นมาก หญิงสาวแปลกใจมาก แต่เธอก็มีความสุขที่ได้รู้ว่าสามีของเธอเป็นคน ไม่ใช่หมาง่อยอย่างที่เห็นทุกวัน เธอจุดตะเกียง แอบมองเขาทุกคืน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอพลาดทำตะเกียงหลุดมือ สามีจึงตื่นขึ้นมาเห็นพอดี เขาไม่พอใจมาก กลายร่างเป็นหมาง่อยทันที แล้วหนีเข้าไปในป่าในที่สุด เจ้าหญิงเสียใจมากที่เธอผิดสัญญา นางออกตามหาสามีทั้งวันทั้งคืน จนกระทั่งเช้าก็ไม่พบ เจ้าหญิงเดินเตร็ดเตร่อยู่ในป่าทั้งวันทั้งคืน ไม่ยอมกลับมาที่ปราสาท เธอเสียใจกับการกระทำของตัวเอง และหากไม่เจอสามี เธอคงไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อได้ เธอเดินไปเรื่อยๆ อย่างคนสิ้นหวัง แล้วเธอก็ไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ตอนนั้นทั้งหิวแล้วก็เหนื่อย แทบจะเป็นลม จู่ๆก็มีเจ้าลิงน้อยที่กำลังกินผลไม้ อยู่บนต้นไม้ต้นนั้น มันก็ห้อยโหนลงมา พร้อมกับผลไม้ป่าพวงหนึ่ง และนำมาให้เจ้าหญิงได้กิน เจ้าหญิงได้กินจึงได้มีเรี่ยวแรงขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นเจ้าลิงน้อยก็ถามเจ้าหญิงว่า เธออยากกลับไปที่ปราสาทนั่นหรือไม่ มันจะพาเธอไปส่งเอง เจ้าหญิงร้องไห้และส่ายหน้า เธอจะไม่กลับไปหากไม่เจอสามีของเธอ แล้วเธอก็ออกเดินทางต่อ โดยมีเจ้าลิงห้อยโหนไปตามเจ้าหญิงเพื่อเป็นเพื่อนกับเธอ เดินจนพลบค่ำไปจนถึงป่าโปร่งแห่งหนึ่ง เธอมองหาหมาง่อยของเธอไปทั่วบริเวณ แต่ก็ไม่พบ แล้วจู่ๆก็มีหมาป่าตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ จนเจ้าหญิงตกใจกระโจนถอยหลัง ด้วยความกลัวว่าเจ้าหมาป่า มันจะกินเธอเข้าให้ เพราะดูมันหิวโหยมาก แต่ผิดคาด เจ้าป่าเดินเข้ามาอย่างนอบน้อม แล้วพูดกับเธอว่า เธอมาไกลเกินไปแล้ว หากเธออยากกลับไปที่ปราสาท มันจะไปส่งเธอเอง ไม่ ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าข้าจะเจอสามีของข้า เจ้าหญิงตอบ พร้อมกับร้องไห้ออกมาอีกครั้ง นี่ก็หลายวันแล้วที่สามีของเธอนั้นหายไป เธอรู้สึกเป็นห่วงเขามาก แล้วเจ้าหญิงก็เดินไปเรื่อยๆ คืนนั้นมีแสงจันทร์สาดส่องลงมา ทำให้การเดินทางช่วงกลางคืนของเจ้าหญิงไม่ลำบากมากนัก แต่เดินไปได้ไม่ไกล เธอก็รู้สึกอ่อนล้า จึงได้แวะพักที่ก้อนหินก้อนใหญ่ และเผลอหลับไปยันเช้า และเมื่อตื่นขึ้นมา เธอก็ออกเดินทางต่อโดยไม่รู้จุดหมายปลายทาง จนไปถึงภูเขาลูกหนึ่ง ที่นี่เป็นป่าทึบ แต่มีเส้นทางเล็กๆสำหรับการเดินป่า เจ้าหญิงเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ แต่แล้วจู่ๆเธอก็ต้องตกใจ เมื่อมีสิงโตขนาดใหญ่กระโดดมาขวางหน้าของเธอเอาไว้ สิงโตตัวนั้นมันถูกล่ามโซ่ทองเอาไว้ และวิงวอนขอให้เจ้าหญิงช่วยปลดโซ่ให้กับมัน แต่เจ้าหญิงกลัวว่าหากเธอปลดโซ่มันแล้ว มันก็คงจะกินเธอเป็นอาหารเป็นแน่ หญิงสาวไม่ยอมปลดโซ่ให้กับมัน และเดินเลี่ยงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่จู่ๆก็มีจิ้งจกตัวหนึ่งกระโดดมาเกาะที่ไหล่ของเธอ แล้วบอกกับเธอว่า ช่วยปลดโซ่ออกให้เขาเถิด เขาทรมานมาหลายปีแล้ว เจ้าหญิงได้ยินดังนั้นก็ลังเล ใจหนึ่งก็อยากช่วย อีกใจหนึ่งก็กลัว แต่ที่สุดเธอก็ตัดสินใจช่วยปลดโซ่ให้กับเจ้าสิงโตตัวนั้น ทันทีที่โซ่หลุดออกจากตัวของมัน ร่างของสิงโตก็กลายเป็นชายหนุ่มรูปงามที่เคยเป็นสามีง่อยของเธอ เจ้าหญิงทั้งตกใจ ตกตะลึง และดีใจในเวลาพร้อมกัน ในที่สุดเธอก็ได้พบสามีของเธออีกครั้ง ทำไมถึงเป็นท่าน รู้ไหมว่าข้าตามหาท่านแทบแย่ ข้าถูกสาปให้เป็นสุนัขเพื่อตามหารักแท้ และตอนนี้คำสาปของข้าก็ถูกปลดปล่อยแล้ว เมื่อข้าได้พบรักแท้ที่บริสุทธิ์จากเจ้าหญิง ทั้งสองสวมกอดกันด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมในหัวใจ ต่อไปก็จะไม่มีใครมาพรากพวกเขาจากกันอีกแล้ว เมื่อทั้งสองเข้าใจกันดีก็พากันกลับไปยังปราสาท ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้เป็นราชา ส่วนเจ้าหญิงก็ได้เป็นราชินี อยู่ที่ปราสาทแห่งนั้นอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา